ลอริสช้า ลอริสช้าอาจดูเหมือนหมีเท็ดดี้ตัวโปรดของคุณ แต่คุณอาจอยากคิดให้ดีก่อนจะกอดลิงลมแคระตัวนี้ ลอริสช้ามีทั้งหมด ห้า สายพันธุ์โดยมีความยาวประมาณ สิบสี่ นิ้วหรือ สามสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งทั้งหมดอาศัยอยู่ในอินโดนีเซียและคาบสมุทรมาเล ลิงลมแคระสายพันธุ์หนึ่งสามารถพอดีกับฝ่ามือของทุกคนได้ ลอริสช้าจะผลิตสารพิษบริเวณข้อศอกซึ่งเป็นสารคัดหลั่งจากแขนมีสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับสารก่อภูมิแพ้ในแมว แต่สามารถเพิ่มขึ้นได้จากสารพิษรองจากอาหาร และสารพิษจะแพร่กระจายไปที่ปากได้เมื่อเลียสารพิษนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าสารพิษนี้ ก่อให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงในมนุษย์ที่โชคร้ายพอที่จะถูกลิงลมกัด แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะมีอาการบวมและเจ็บปวดเพียงเท่านั้นแต่อาการแพ้ที่ไม่ได้รับการรักษาอาจถึงแก่ชีวิตได้ ลอริสช้าจะเคลื่อนไหวช้าและจงใจส่งเสียงเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย และเมื่อถูกคุกคาม พวกมันจะหยุดเคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหวเมื่อผู้ล่าจับจ้องพวกมัน นอกเหนือจากมนุษย์แล้ว ลอริสช้ายังถูกล่าจากงูนกอินทรีหัว